没问题 ไม่มีปัญหา 没问题 ไม่มีปัญหา 儿子对父亲要求道。ลูกชายได้ร้องขอต่อพ่อของเขา 儿子对父亲要求道。ลูกชายได้ร้องขอต่อพ่อของเขา 我很喜欢李小姐，请你准许我们结婚吧。ผมชอบมิลลี่มากเลย โปรดให้เราแต่งงานกันเถอะ 我很喜欢李小姐，请你准许我们结婚吧。ผมชอบมิลลี่มากเลย โปรดให้เราแต่งงานกันเถอะ 父亲面带愁容地说：“我老实告诉你，孩子。” <coughs> พ่อพูดอย่างเศร้าๆ พ่อจะพูดความจริงให้ลูกรู้ 父亲面带愁容地说：“我老实告诉你，孩子。” <coughs> พ่อพูดอย่างเศร้าๆ พ่อจะพูดความจริงให้ลูกรู้。
她是你爸爸年轻时跟他妈妈恋爱时的结晶。เธอเป็นลูกของพ่อกับภรรยาอีกคน ก่อนที่พ่อจะมาแต่งงานกับแม่ของลูก 她是你爸爸年轻时跟他妈妈恋爱时的结晶。เธอเป็นลูกของพ่อกับภรรยาอีกคน ก่อนที่พ่อจะมาแต่งงานกับแม่ของลูก 她是你妹妹，所以你不能和她结婚。เธอเป็นน้องสาวของลูกนะ ลูกไม่สามารถแต่งงานกับเธอได้ 她是你妹妹，所以你不能和她结婚。เธอเป็นน้องสาวของลูกนะ ลูกไม่สามารถแต่งงานกับเธอได้ 儿子知道这个秘密后，十分苦恼。ลูกชายแสนเศร้าเมื่อเขาได้รู้ความจริงข้อนี้ 儿子知道这个秘密后，十分苦恼。ลูกชายแสนเศร้าเมื่อเขาได้รู้ความจริงข้อนี้ 母亲看到他那愁眉苦脸的样子，非常不忍心，于是也对儿子透露了一个真相。แม่เห็นใบหน้าที่ทุกข์ระทมของลูก แม่ก็ทนไม่ไหว ดังนั้นแม่จึงเปิดเผยความลับอีกเรื่องหนึ่งต่อลูกชายของเขา。
母亲看到他那愁眉苦脸的样子，非常不忍心，于是也对儿子透露了一个真相。แม่เห็นใบหน้าที่ทุกข์ระทมของลูก แม่ก็ทนไม่ไหว ดังนั้นแม่จึงเปิดเผยความลับอีกเรื่องหนึ่งต่อลูกชายของเขา没问题，你也不是你爸爸亲生的吧？ไม่มีปัญหาลูกรัก ลูกก็ไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของพ่อเช่นกัน没问题，你也不是你爸爸亲生的吧？ไม่มีปัญหาลูกรัก ลูกก็ไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของพ่อเช่นกัน ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ